ซื้อขนมจีนค่ะทุกคน จาก หัวซื้อโดนัท มี ลำไยซื้อมาตั้งแต่วันนี้แล้วก็ทอดอะค่ะ ซื้อที่หมู่บ้านเมื่อกี้ค่ะ ไก่ต้มน้ำปลาโอ้ย หัวหมูวันนี้ซื้อจากในตลาดแต่ไม่เห็นเห็นข้างนอกตลาดแล้วอะ เออก็น่าอร่อยเหมือนกันอันนี้ซื้อในตลาดโอเค ตาโก้เผือกวันนี้ลูกไม่มานะคะเพราะว่าผิดเส้นลูก เวิร์กเวิร์กใส่แม่วันนี้โดนดุไปแล้วนั่ง วันนี้ไปตลาดไหนอะคะตลาดในโชคชัยกระโทก เขาขายน้ำน้ำยากับอันนี้แยกต่างหาก หัวซาถูก ถ่ายทันพะนะ ตากันไปแล้วรอบหนึ่งกูกับผัวตลก <coughs> ไม่ต้องแปลกใจเรื่องหึงหวงแกจะตายแล้วไม่รู้ใครจะเย็ดกูตลก หึงหวงฉันแกเอ้ย มันเกินไปหรือเปล่าคุยกับคนขายของก็ไม่ได้มันไม่ให้คุยกู ให้เปลี่ยนร้านซื้อพี่ <laughs> ทำไมเขาเป็นแบบนั้นนะคะ เหลือสองสามถุงสุดท้าย ไปสงสารไว้แล้ว ซื้อในตลาดแล้ว มาเด้อหิวข้าวเก็บข้าวมาเด้อมาเด้อ ตะกี้รถจอดขวางบ้าน หัวหึงอยู่ใช่ไหม หึงหนักกว่าเก่าอีก กูเดือดร้อนอีกกว่าเก่าอ่ะ ก็โดนน่าจะเป็นเพื่อนบ้านอ่ะ เวิร์กเวิร์กเวิร์กผัว หึงเมีย ใครก็จะมาเอากูตก น้ำไม่ได้เลยเพราะว่ากดสิบ ไปทันซะที่ไหน กินข้าวแบบนี้ เพราะบ้าเฮ้ยมันอร่อยนะ เฮ้ยเลย ลูกไม่มา <coughs> อ๋อพรุ่งนี้ปาเงินจะอยู่กับบ้านตา ลูก มันก็แกขี่รถมารถมันไกล ซื้อมาไม่น่ากิน พิมพ์มีผักอยู่ในตู้พวกนี้ตำส้มตำ มาแค่สองสามวันก็เอาอ่ะ คือว่า ได้ฟิลกลับบ้านเนาะ ตอนนี้ก็ยังอยู่เลย ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมา ลืมถุงยางไว้ ผัวก็เอง อืม ไม่รู้เหี้ยตัวไหนมันเอาถุงยางมาใส่ในบ้าน เออ อย่างเหี้ยเลยเหี้ยจริง
Bruce knows I have a weakness for blowing up stuff.
เส้นผม เต็ม อ่ะ มันเส้นผมมันถุงยางอะไรเต็ม ถุงเท้าลูกระวังไว้บนโต๊ะ ถุงไข่ลืม
Innocent, simple pleasure.
ก่อน